แน่นอนตับ เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight gamer กันด้วยนะครับ ก็มีหลายคนบอกขอมาว่าอยากให้ทำคลิปเป็นแบบอ้วนไฟเนี่ยสายโดดนะครับ โดยอ้วนไฟสายโดดเนี่ยก็จะมีความแรงค่อนข้างเยอะในช่วงแรกและช่วงกลางเกมนะครับ จะต่างกับการเล่นแบบสะบัดไฟที่เน้น late นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมที่จารเลือกมานะ จารก็เลือกทีม comp ทีมนี้มานะครับ ถ้าใครไม่ได้ปั้นคอนไว้สองตัวเนี่ยใช้ตัวปีกนะครับ เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นเนี่ยก็ได้เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ จะเป็นตัว ทางด้านเสี่ยวอู่ เสี่ยวอู่เนี่ยมีวงแหวนวิญญาณที่สี่ที่เป็นสายด้วงนะครับ จะโจมตีแบบหมู่นะครับ อันนี้สามารถเอาไปเล่น เสริม damage ให้กันได้ แล้วก็ นกขาวที่มาเป็นการลัด turn กับช่วยในการ ให้เราเนี่ยไม่โดนฝั่งตรงข้ามเนี่ยดึง turn มากเกินไปก็ได้นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นในแบบที่เราลองเล่นดูก่อน เอามาเป็น buff คิ เพื่อให้จะแรงไปเลยนะครับ หรือว่าไม่ใช้ตัวนี้เนี่ยแนะนำเป็นอาจารย์ใหญ่นะครับ ถ้าเป็นเรื่อง buff เนี่ยอาจารย์ใหญ่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพียวๆ สวยๆเลยครับ อ้วนไฟนะครับ จารใช้แหวนเป็นเสือเสือป่องป่องอ่ะเดี๋ยวไปดูในหน้าตารางจะได้เห็น status ด้วย อ่ะ จารใช้เป็น เสือเสือป่องป่องนะครับ ก็จะเป็นวงแหวนวิญญาณโดดนะ รวมส่งทักษะสองเนี่ยทำให้หมอของจีน damage สูงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่หวังถึงการฟื้นชีวิตนะครับ แล้วก็วงแหวนวิญญาณที่สี่นะครับ ฝนดาวตกพญาหงส์เนี่ย มันจะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสะเก็ดไฟเป็นเวลา ห้า turn นะครับ โดยสะเก็ดไฟนี้หากเราเราโจมตีใส่เนี่ย เขาจะโดนปะทุความเสียหายเป็นเวลา สอง ครั้งเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆ แต่ถ้าเวลาที่ใช้ skill ปะทุไฟไปแล้วเนี่ย สถานะแผดเผาก็จะหายนะครับ ซึ่งทักษะที่หนึ่งพญาหงส์คำรามเนี่ย มันจะแรงเมื่อฝั่งตรงข้ามติดแผดเผา ถ้าหากฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดไฟอยู่นะครับ เป้าหมายเนี่ยจะรับ damage เพิ่มมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะครับ ตัวที่จุดไฟได้จะเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ว่าค่าความสัมพันธ์ของหมาของจิ้นนะครับ ค่าความสัมพันธ์ของหมาของจิ้นเนี่ยกับทางด้านของน้องซิงเซียงเนี่ย เมื่อเริ่มต่อสู้หมาของจิ้นจะใช้พญาหงส์อาพญาหงส์ทลายสวรรค์เนี่ย พญาหงส์คำรามเนี่ยแหละครับ ใส่เป้าหมายนะครับทำให้เขาเนี่ยติดไฟเนื่องจากความสามารถในการใช้ครั้งแรก หากเป้าหมายไม่ติดไฟจะติดไฟนะครับ ก็ถือว่าดีนะ มีน้องเซียงเซียง ไงทุกคนก็น่าจะมีเซียงเซียงกันทุกคนตัว เอส อาร์ นะครับ ส่วนสายอื่นๆเนี่ยจานยังไม่มีเอ้อหลงเลย ไม่สามารถปลดล็อกความสามารถได้ การปะทุไฟอะไรต่างๆก็ ไม่ได้แรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ใช้เท่าที่มีแหละ น่าเสียดาย ตัวที่สองครับอันนิ่งนะครับจารใช้วงแหวนเป็น basic เลย หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง นะครับ status เป็นเลือดนะครับ แล้วก็อ้วนไฟไม่ได้บอกเมื่อกี้ status เป็น damage อีกหนึ่งตัวที่เอามาจุดไฟให้ได้นะครับ นั่นคือน้องหัวอู่ น้องหัวอู่เนี่ยจะเล่น status เป็นความเร็วนะครับ วงแหวนเป็น หนึ่งสองสองหนึ่ง น้องเซียงเซียงครับ จารใช้วงแหวนเป็น หนึ่งหนึ่งสองสอง นะครับ แล้วก็เป็นแหวน buff นะ stat status ความเร็ว หัวแฉกนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง ไม่มีก็ใช้เป็นตัวอื่นที่มีได้เป็นตัว buff หรือจะเป็นตัวน้องเสียอู่อย่างที่บอกเอามาเป็นตัว damage ได้นะครับ status จาน up เป็น crit damage กับเลือดนะ อันนี้แล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็น้องหลงหลงนะครับ หนึ่งสองสองสอง สาย buff ขั้นสุดเลยครับ status เป็นความเร็วอ่ะเราได้ทีมในการเล่นกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูในด่านเนื้อเรื่องในแบบ พี วี อี งั้นจานเรามาใช้ในด่านล่าสุดเลยครับ ด่านล่าสุดที่เราเล่นไว้นะครับ ค่าพลังเนี่ยของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาผ่านด่านเนื้อเรื่องพวกนี้เนี่ย ใครๆก็เลือกสรรการใช้ตัวอย่างถังซานอาวุธลับ ยิ่งมี trick จู่ชิงหรือว่า trick ปู่ใบ้นะ จบภายในพริบตาครับ สบายๆมากๆเลย มาเริ่มครับ ได้เปิดเสียงไหม ก็ไม่ได้เปิดครับ อ่ะ เริ่ม โดด นี่ครับ เห็นไหม เป้าหมายติดไฟครับ ติดไฟแล้วเนี่ยเราก็ buff ให้เลย พยายามอย่าไปใช้ skill ที่ทำให้เป้าหมายเนี่ย เสีย เสียการติดไฟนะครับ อันนี้จานเล่น เล่นโล่ไปก็ได้ครับ เพราะว่าเกจไม่พอ แล้วก็อันนิ่ง buff เกจให้กับ หัวแฉก buff พอปะ หัวแฉก buff กี่เกจจานจำไม่ได้ อะ ลองอันนี้ก่อน จานจำไม่ได้ว่าหัวแฉก buff กี่เกจ หัวแฉก buff สามนะครับ โอเค ให้เกจหัวแฉกก็ได้ แล้วเราก็โดด ตึม โอ้โห ติดไฟอยู่ความเสียหายรับแบบเพียวๆ แรงมากๆครับ บอกเลย ตัวละครตัวนี้ ไอ้พวกนี้เป็นตัวละครจากสำนักห้าวเทียน ดูอนิเมะมาพอเจอในนี้นี่ ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยมันคือใครวะ ทำไมต้องให้ตาม อันนี้น่าจะเป็นลุงของเรานะครับ โอ้โห ลุงมาเป็นปู่กราฟเลย เสื้อขาว เดี๋ยว เดี๋ยวในรอบนี้เนี่ยอาจารย์จะใช้พญาหงส์ทลาย อ่า ฝนหน้าตกก่อนนะครับ บัฟเหมือนเดิมครับ อย่างที่บอกครับ ข้อควรระวังนะครับ คือการที่อย่าทำให้ฝั่งตรงข้ามเสียการติดไฟ งั้นโจมตีไปเลยก็ได้มั้ง อันนี้ลอง buff หัวแฉะไปก่อน อ่ะ เราได้ buff damage เหมือนกันนะ เพราะว่าสูงสุดนี่หมาหอนครับ พญาหงส์ทลายสวรรค์ โอ้โห แรงจริงๆ นี่คือการเล่นแบบ buff สุดนะครับ มี buff หัวอู่ buff หลงหลงอ่ะ เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มไปเลย ก็ย่อมแรงเป็นเรื่องธรรมดา และอย่างด่านนี้มันเป็นด่านธรรมดานะครับ ก็เลยโบ๊ะบะโบ๊ะบะอย่างที่เห็น แต่ถ้าจะไปลองใช้ใน พี วี พี Beta อาจารย์มองว่าอาจจะ ตึงมืออยู่นะ เพราะว่าคงจบเร็วยากๆหน่อยครับ มา ลองใช้ในด่านยากดูบ้างครับ อันนี้ด่านยาก โอเค มันกดให้ auto เดี๋ยวต้องระวังครับ ต้องกด auto ออก อ่ะ buff ครับ โดดหนึ่งทีติดไฟ หูถึกมากนะ เดี๋ยวลอง combo เดิมครับ ว่านัดเดียวจะตายหรือเปล่า ต้องระวังเรื่องของความเร็วนะครับ ฝั่งตรงข้ามค่อนข้างที่จะแรงโดนนัดเดียวนี่หลับไหลเลยนะอาจารย์บอกเลย ไอ้ด่านยากๆแบบนี้ดูถูกไม่ได้ครับเกมนี้ อืม buff ครับ โดด อืม หูยแรงจัด แรงจัด stun ไปเลย จัด stun ไป อืม โห stun ไม่เข้าเลย พอมันมันไม่ยังไม่อ่ามันยังไม่ได้ใช้ใช้เกตนะครับมันตายไปก่อนมันก็เลยเบา บัฟ ทักษะสี่ ฝนดาวตกพญาหงส์ ตุ่มติดแผดเผากับสะเก็ดไฟเดี๋ยวรอบหน้าลองใช้ดูนะครับ การใช้แผดเผาสะเก็ดไฟเนี่ยนั่นแปลว่ารอบสองเราจะยังไม่โดน สุโก้ยกลายเป็นสุกี้น้ำอยู่ในหม้อสุกี้นะครับเรายังไม่ตายนั่นเอง ต้องระวังหนึ่งอย่างอ่ะ อ้าวเจอท่านอาถังยี่หัวครับ ถังยี่หัวเป็นหนึ่งในตัวที่จารย์อยากได้เอามานะเพราะว่ามันทำให้ถังซาน ค้อนเนี่ยตีกระจายเนื่องจากบัฟค่าความสัมพันธ์นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเราจะลองใช้แบบ ฝนดาวตกก่อนนะ เพื่อให้จะเพื่อให้จะอะไรเพื่อให้รอบหน้าเนี่ยเราบัฟแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ โล่ครับ บัฟหัวแฉกมันอยู่สอง turn ครับ buff ไปเลยก็ได้นะ ฝนดาวตกพญาหงส์ครับ ตู้มหุย โดนฝนดาวตกก็แรงอ่ะมันโดนเวลาเป้าหมายติดไฟอ่ะ อ่ะ ช่วยไม่ได้ครับต้องตีครับ โอ้โหนี่เห็นไหม ตีโคตรเจ็บ ตีโคตรเจ็บอ่ะโอ้อ้าวอ้วนไฟบอกฉันจะล้างแค้นให้เพื่อนเอง ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง โดดใส่ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรามีอีกชิ้น เรามีอีกชิ้น นี่เป็นไง ถ้าใส่สายป่องมารับรองครับรับรองแตก มาอีกสักหนึ่งดอก คือถ้าเล่นสายไฟเนี่ยมันค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับเอาตัวบัฟมาช่วยเพิ่มก็ได้ใครที่ไม่มีตัวอย่างหัวอู่เนี่ยถังซานย่าก็ใช้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองใช้ถังซานย่าให้ดูว่า แบบไหนถึงที่บอกว่ามันดี ถ้าหากว่าเรามีตัวที่ไม่ไป ขัดขวางการได้บัฟเนี่ย ไม่ต้องจุดไฟก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจุดไฟให้เราอยู่แล้ว อ่ะ มา เหมือนเดิม อ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าอาจารย์ใช้ถังซานย่า เปลี่ยนตัวเป็นถังซานย่าก็ได้นะ ที่มันได้นะ ถังซานย่ามัน buff damage หมู่ได้นะครับ โดดใส่ท่านอาไปเลยหนึ่งดอก อืม ถ้าจำไม่ผิดมันมี stage สองใช่ไหม ถ้ามี stage สองเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเรา swap swap เอาไอ้ถังซานย่ามาแทนหัวอู่ให้นะครับ มันแทนได้ครับ มันแทนได้ โดดใส่ โอ้โห โดดแรงมากเลย ติดไฟอยู่เนี่ย สบายๆ คือถ้าไม่เล่นมาละศูนย์ที่มันมาทำร้ายไฟเรา ก็ไม่มีปัญหานะครับ จบแล้วเหรอ คิดว่ายังไม่จบ อ่ะ เราจะมาใช้ถังซานย่าแทนนะครับ และหลายคนก็น่าจะมีกันทุกคน จะได้บอกว่า เอ้ย จานหัวอู่บางคนไม่มีหายากนะครับ ไม่เป็นไร ถังซานย่าก็ใช้แทนได้ ถังซานย่าเนี่ยจานเอามา buff แต่ก่อนนี้ ทั้งไอตัวถังห้าวเอง ตัวอะไรเอง เมื่อก่อนจานเอามา buff นะ สมัยแบบเมื่อก่อนอะนะครับ อ่ะ ได้แล้วนะครับ มา ถังซานย่าวงแหวนเป็น หนึ่งสองหนึ่งสอง basic เลยนะครับ แบบที่ใช้กันทั่วไป อาจารย์มองว่ามัน ถังซานย่ามันไอเขาเรียกว่าอะไรนะ มันไปรบกวนการติดไฟครับ น่าจะทำให้เบาลงมากกว่าแรงขึ้นในช่วงแรกนะ แต่มันใช้ได้นะครับ buff ทักษะที่สี่อ่ะ ที่เป็นค่ายกลหนามย่างเงินคามนะครับ ไม่ใช่ดิ โดนหนามแทงอื้อไหนลองเปรียบเทียบกันดูกับ damage เมื่อกี้ เมื่อกี้ damage อ้วนไฟโดดได้มากกว่าอีกนี่ครับ หนาม จึก เขาจะได้รับ damage สูงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะครับ ถ้าคิดกันเป็นกรณีเนี่ย การใช้แบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ การใช้ stack ของไฟเนี่ย ก็น่าจะแรงกว่าหน่อยนึง โดดใส่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรงไหมหุยก็ใช้ได้ครับ ใน turn นี้ก็ต้องล็อกครับ ล็อกไม่ติด โอ้โห แรง แรงจัดจัด ไม่เป็นไร ยังมีอีกชิ้น อืม ติดไฟไปก่อนครับ ตีตัวนี้น่าจะแตก โอเค เพิ่มเลือดไปก่อน แต่ยังไงเนี่ย หัวอู่ก็เหมาะกว่า ถ้าพูดถึงเอามา buff ให้มันสุดๆนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ติดไฟอยู่แบบนี้ โดด โอ้โห สุดยอด หากกำลังมองหาร้านเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันอยู่ จารแจ็คขอแนะนำร้านจูนปิโก แพ็ครายเดือนสุดฮิตอย่างแพ็คไส้กรอกก็เพียง เก้าสิบ บาทเท่านั้น หรือจะเป็นแพ็คโกในระดับขึ้นมา ก็เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท สายสุ่มกาชาใบสุ่มแพ็คใหญ่ก็คุ้ม หรือจะเป็นสายเติมเพชร สามพันเจ็ดร้อย บาท เติมผ่านร้านเพียง สามพันสามร้อย เท่านั้น ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สะดวกรวดเร็ว ร้านจดทะเบียนอย่างถูกต้อง มั่นใจได้กับเครดิตหลักล้านในการบริการมากกว่า สี่ ปี ไม่มี refund แน่นอน อย่าลืมคิดจะเติมเกมนึกถึงจูปิโก ลิงก์อยู่ใต้ description เกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะครับ อ่ะ จารย์ก็ขอกลับเปลี่ยนมาเป็นน้องหัวแดงเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ นะ น้องหัวแดง วงแหวนก็ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม ให้มันมี มัน มันทำติดไฟ แต่ส่วนใหญ่ฝั่งตรงข้ามมันติดไฟอยู่แล้วอะเราหวังแค่ buff buff ที่สี่ครับ ที่เป็น damage เพิ่มขึ้น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ร้อนระอุเนี่ย พ่นไฟบอกร้อนๆเลย นะพ่นไฟบอกร้อนๆเลย เรามาลองตีด่านอันนี้ดูครับ อันนี้จานยังไม่ได้ตีเลย อ่า สีแดงน่าจะไม่ไหว อ่า งั้นเอา ง่ายๆหน่อยก็สีเหลืองครับ นะ สีเหลืองน่าจะเป็นอะไรที่ กลางๆหน่อย มาลองโดดดูสักหนึ่งดอกครับ ความจริงโดดใส่คนก็แรงนะ ถ้าทีมเรา ไวในระดับหนึ่งเนี่ย โดดใส่คนก็แรงนะครับ แต่ว่ามาแนะนำเป็นทีม พี วี อี ดีกว่า โดดใส่คนเนี่ยคุณต้องแบบ คือคุณต้องแรงจริงๆอ่ะ ถึงคิดจะโดด ถ้าไม่งั้นเนี่ยโดนฝั่งตรงข้าม กินแน่นอนตับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทีมอ้วนไฟนะ เดี๋ยวจานแถมในการเอาไปสู้กับคนสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ลอง พี วี อี แบบเป็นบอทดูว่าจะโดดแรงมากแค่ไหนแรงน้อยแค่ไหนเดี๋ยวสักหนึ่งตัวละกันสักหนึ่งไฟสองไฟนะครับ แถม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  อ่ะฝึกฝน เอ ไอ บอทรอบนึงก็พอมั้ง เดี๋ยวลองโดดดูว่าเป็นไงบ้าง เจอเจอทีมอะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ยแต่เขามีกายสุวรรณครับ โดดใส่ อุ้ยโอ้โห โดดดอกแรกอย่างแรงครับ โดดดอกแรกก็แรงแล้ว แล้วดอกต่อไปจะเหลืออะไร อันนี้ก็เป็นโล่ไปนะครับ คือความจริงเนี่ยอาจารย์จะเอามาเป็นเร่งความเร็วแต่เกรดมันไม่มีนะครับ เสียงเสียงเขาไวกว่า โดดใส่กายสุวรรณนี่แหละ แย่แล้ว มาสุนย้อนเวลาครับ อ้าว จากง่ายๆมาเจออะไรที่ยากๆครับ โอ้โห เอาละครับ จังหวะนี้ โอ้โห โดนล็อก โดนล็อกสงสัยโดนรัก อือหือ เราต้องแก้ให้ไวที่สุดครับ แก้สถานการณ์ เอาอ้วนไฟกลับมาให้ไวที่สุด เอาอ้วนไฟใส่ ใส่ใส่ buff อย่างนี้ ใส่ buff อันนี้มันแรงกว่า เอาน้องเซียงเซียงครับให้เกตไป โอ้โห ตายไปหนึ่งครับ โอ้โห นี่สินะ นิยามของคำว่า โดน โอ้โห ถังซานล็อกอีกแล้ว เราฮิวเลือดไปครับ ถังซานล็อกได้ล็อกดีนะ เปอร์เซ็นต์ล็อกมันสูงมากนะครับ อ่ะ ตานี้จากง่ายๆกลายเป็นยากครับ จังหวะนี้อ้วนไฟเขายังมึนอยู่ครับ แต่อ้วนไฟเราเหมือนโดนตีไม่เข้าเลยนะครับ แต่ว่าตัวอื่นๆนี่หลับไหลไปหมดแล้ว มาสวนเร่ง โอ้โห ยังเร่งได้อีก เซียงเซียงยังมีเกรดเร่งอีก โอ้โห สะบัดไฟ โอ้โห แรงจัด สอง turn อือหือ เรายังมีอีกชิ้นครับ แต่ไม่รู้ว่าชิ้นนั้นจะพอหรือเปล่า อืม หูยแรงครับ แต่เรามีเกิดนะ ถังซานมีล็อก ติดปะ ล็อกติดด้วย ล็อกติดครับ ไม่เป็นไรเราไม่เกิดครับ มาดูว่าเกิดครั้งนี้จะได้เล่นไหม โอ้โห โอ้โห โดนไฟแผดเผาครับ โดนปะทุไฟ อ้าว เขาเลือกที่จะบอท มันก็เป็นจังซี่แหละ อ่ะ อีกสักหนึ่งรอบครับ เมื่อกี้เหมือนทีมเขาไม่เต็ม โอ้ มีแต่คนจัดทีมถังซานอาวุธลับไว้ มันก็เลย เหมือนไม่ ไม่ค่อยเห็นภาพ โอ้โห แต่โดดแรงมากนะ วุ่นไฟในโดดแรงจริงครับ แต่ว่ามันโดนขัดง่ายกับตัว ซี ซี อ่ะ ถ้า ถ้า ถ้าได้เล่นหน่อยก็จะดี ถือว่าอย่างน้อยก็ได้ลองเต็มที่ครับ บัฟเต็มสูบ โดด โอ้โห เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทีมอ้วนไฟสายโดดที่เรามาจัดให้ในวันนี้นะครับ อ้วนไฟเนี่ยก็ยืนเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็เอาตัวเร่งเนี่ยมาช่วยการเล่นกับพวกตัว buff ต่างๆมาช่วย เปลี่ยนแปลงตามทีมที่ตัวเองมีนะครับ อาจจะมีอ้าวซือขาก็ดีนะ มีออสการ์ช่วยให้ซิงเซียงเนี่ยสามารถเร่ง damage ให้เราได้ตั้งแต่ turn แรก แต่ใช้เป็นอันนิ่งมันก็จะช้าหน่อยนะครับ ถ้าแนะนำเนี่ยอ้าวซือขาแทนอันนิ่งเนี่ยจะแจ่มมากที่สุด ส่วนใครไม่มีหัวอู่ก็เปลี่ยนพวกตัว sup อื่นๆมาแทนได้ครับ พวกตัวที่สามารถช่วยซับ damage หรือจะเป็นสายปีกมาใส่แทนก็ได้นะครับ ปั้นสายค้อนไว้อีกแยกหนึ่งตัวไว้สำหรับเป็นตัว buff ก็ไม่เร็วในการเล่น Good luck have fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน ฝากช่องใหม่ของจานไว้ด้วยนะ เพราะว่าช่องเก่าเนี่ยจานน่าจะไม่ได้ทำต่อนะครับ น่าจะบินไปเลย ไว้พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับ อยากเห็นตัวไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ